มาแล้วนะคะทุกคนไม่ได้มาแค่นกนะคะ ชื่อเพจอะไรนะเอาพูดมา
แอลลี่ค่ะแอลลี่
แอลลี่แค่นั้นบอกสั้นๆแค่นั้นบอก
แค่นั้นจ้ะเพิ่งลงเพิ่งลง
ชื่อแอลลี่ใน Facebook นะคะเดี๋ยววันแชร์ให้อีกทีนึงไปลุยกันอุ้ยอุ่นใจเด้มือนี้ แยกกันโรเดอร์ทุกคน ทุกคนจะได้เห็นคลิปนกคุ้มก่อน <laughs> มาดามบ้านนานะคะ วันน่ะเก็บคลิปไว้นานมากกว่าวันจะถ่ายทำเพราะว่า วันไปทำงานด้วยค่ะมาป่าน้องนกเด้อ รับชมคลิปนกคุ้มก่อนนะคะส่วนคลิปเก็บเห็ดนั้นรอชมค่ะของวันออกวันไหน ก็ <laughs> ติดตามรับชมนะคะช่วงนี้ชมคลิปน้องนกก่อนแล้วก็ มาด้วยกันตามสไตล์คนเก็บเห็ดนะทุกคนไม่ได้เดินตามหลังกันนะไม่เห็นหน้าหรอกนะอยากดูสไตล์ไหนช่องใครก็ ไปติดตามรับชมที่ช่องนั้นนะคะของนกเป็นคลิปนกล้วนๆเลยก็ไม่ค่อยเจอวันในป่าเช่นกันค่ะทุกคน ไปลุ้นกัน อุ้ยสวยมากเลยทุกคน ขึ้นเป็นกลุ่มเลยจ้าอุ้ยป่าน้องนกคุ้มโอ้ยน้องใจดีมากขอบคุณหลายเด้อ พามาถูกทุยไม่ก็เหยียบเลยเลยทุกคน เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวไปเริ่มต้น ป่าน้องนกคุ้มสุดยอดมากค่ะทุกคนน้องใจดีมาก คนไม่หวงเห็ดของจริงเด้อคนนี้ ดูค่ะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้อยู่ติดถนนจริงได้ยินเสียงรถเลย โอ้ย โอ้ย แมงเข้าหูเด้อทุกคน แมงบินที่จะวิ่งเข้าหูเยอะมากช่วงนี้ อุ่นใจมากเลยค่ะทริปนี้มีคนมาเยอะ ช่วงเทศกาลล่ากวางนะคะ ต้องใส่ถุงมือยาวหน่อยค่ะเฮ้ยหนาหนาถุงมือหนา พี่ๆน้องๆหลายคนบอกว่าอยากเห็นแบบ ล้วงตัดวันน่ะ ล้วงแล้วเอาขึ้นมาตัดไม่ค่อยได้เพราะว่าถุงมือที่มันใส่มันบางมากทุกคนถ้า จะเก็บแบบล้วงตัดนะต้องรอหน้าหนาวอย่างเดียวเลยเนี่ย ใส่ถุงมือหนา ตัดแล้วมันจะไม่เสียวมือจ้าทุกคน ไอ้ถุงมือยางที่เคยใส่น่ะมันบางมากค่ะ มันจะมีที่เก็บไม่ได้แล้วด้วยนะไม่ใช่ได้ทุกดอกนะ เนี่ยที่เป็นสีดำๆแบบนี้คือเขาจะเริ่มเน่าค่ะ เวลาเราเก็บขายอันนี้เป็นเห็ดพิษนะคะอยู่แทรก ในเห็ดกินได้ซึ่ง เวลาเราเก็บเราจะแยกออกค่ะว่าอันไหนกินได้กินไม่ได้นะคะ เห็ดช่วงนี้ขายาวมากทุกคนเห็ดหน้าหนาวเห็ดเมืองหนาวเนี่ยเขาจะชอบอากาศหนาว พออากาศหนาวเห็ดทุกอย่างสวยมาก กลุ่มแรกนะคะเดี๋ยวอัปเดตตะกร้าให้ชมโห ยังเก็บไม่หมดนะมันเรียกว่าอะไรเดียจุ่มแรกกลุ่มนี้อีกยาวค่ะทุกคนกลุ่มใหญ่มาก นี่ จ้าป่าน้องนกคุ้มสวีเดนนะคะทุกคนอ้าวนู่นทุกคนจำได้ไหมเราเก็บตรงนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวส่องให้ดูกัน ลืม นี่ เราเก็บไปแล้วนะตะกี้โอ้ย โหลืมหนึ่งกำมือเลยทุกคนสวยมาก นี่ค่ะ ชุดที่สองกันนะคะทุกคน สวยงามเป็นตาสะออนดอกนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ที่เหลือนะทุกคนคนเก็บเห็ดขายเนี่ยอยากจะบอกว่าเวลาเราเอาไปขายแม่ค้าคนซื้อเนี่ยเขาจะไว้ใจคนเก็บมากเลยค่ะเขาไม่มาคัดเห็ดเราอีกทีนึงนะคือเราเอาไปถึงชั่งกิโลแล้วซื้อได้เลย เขาก็จะจ่ายเงินเลยค่ะทุกคน ที่เหลือน่ะมันคือความซื่อสัตย์ ของคนขายแต่ละคนแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ ร้านค้าทุกร้านเขาก็ไม่มาตำหนินะคะทุกคน <laughs> เมืองนอกเนาะ เขาอยู่ที่ความไว้ใจค่ะ คนมาเก็บขายเราก็ต้องรับผิดชอบในการเลือกเห็ดที่สวยๆ แต่เขาจะมีกระดาษบอกไว้นะคะ แต่เขาไม่บอกว่าเธอเห็ดเธอไม่สวย เธอช่วยทำให้มันสวยได้ไหม เขาไม่บอกแบบนี้นะคะ แต่เขาก็จะเขียนกระดาษเอาไว้ว่าเห็ดที่เอามาขายจะต้องเก็บสะอาด ต้องตัดด้วยมีด กฎของการเก็บเห็ด ดำขาเหลืองเห็ด Trattkantarell เนี่ยนะคะ มีอยู่นิดเดียวคือเวลาเก็บต้องเก็บด้วยมีดค่ะ แค่นั้นค่ะทุกคน แล้วก็ เวลาเราเอาใส่ตะกร้าชั่งก็ต้องไม่มีเศษใบไม้ใบหญ้าแค่นั้นค่ะ มาต่อกันนะคะ จะบอกว่าฟินฟินสุกสุกสุก จุกจุกไปเลย น้อง ที่เดินมากับเราตะกี้นะคะ มีน้องนกคุ้มกับน้าของน้องนกคุ้มนะคะ แล้วก็ น้องชาย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เราก็ต่างคนต่างแยกเดินแบบนี้แหละทุกคน สวยมากทุกคน แต่ละกลุ่ม เดี๋ยว ให้ชมก่อน นี่นะคะ ยาวเลยข้างหลังอีกเอาดูทีละกลุ่มเลยนะคะ บางดอกก็ยังเล็กขาสั้นค่ะทุกคน อันนี้คือกลุ่มดอกใหญ่ เนี่ยกลุ่มดอกเล็กค่ะ ตัดไปให้หมดเนาะ เดี๋ยวเราไปทำงานอีกยาวมากทุกคน คลิปนี้ที่ทุกคนกำลังดูอยู่เนี่ย มาดามบ้านนากำลังทำงานอยู่ วันหยุดอีกรอบหนึ่งไม่น่าจะได้เก็บเห็ดนะคะทุกคน ดู ตะกร้าเห็ดเรา ได้ครึ่งตะกร้าแล้วค่ะ กลุ่มนี้ดอกเล็กๆนะคะ แต่เป็นสายพันธุ์ที่ กลีบหนาๆสวยๆ ยังไม่ใหญ่ก็มีนะทุกคน โรงงานจะปิดแล้วนะ โรงงานปิดแล้วเราจะเก็บไม่สนุกอะค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีคนซื้อเนาะ ตากกว่าจะแห้งใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ถ้าคิดว่าจะตากไว้กินนะคะ มันจะเก็บไม่สนุกน่ะ ตอนนั้นแหละ จะทำคลิปให้ทุกคนชมแบบช้าๆ เข้าไปเก็บวันละนิดวันละหน่อย ทำเมนูให้ชมบ้าง อยากเห็นเมนูอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะคะทุกคน ดูค่ะน้องยังเล็กๆอยู่เลย อันนี้ก็คือดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อย เนี่ยค่ะ สวยเป็นดอกไม้ เหมือนเราจะกำลังจะเจอใครบางคนในป่านี้นะคะ ไปลุ้นกันใคร เดี๋ยวได้ยินเสียงอีกครั้งนึงจะส่งเสียง หรือว่าไปเจอนายพรานกันแน่ ดูค่ะทุกคน สวยมากสวยมาก พาดูป่าบ้างนะคะทุกคน ลักษณะเป็นป่าสนใหม่ ที่เริ่มเห็นเขาตัดต้นไม้ใหญ่ออกไปขายบ้างแล้วนะคะ เดินไปเลยทุกคน ไม่ต้องมองหา เดินไปให้เจอกลุ่มใหญ่ๆ แล้วค่อยเก็บเราก็เดินทะลุมา โซนป่าสวยค่ะ เหมือนเห็นเห็ด เดี๋ยวเดินไปดูกัน ถ้ามีเห็ดนะ โห เราจะได้ อุ๊ย เราจะได้เก็บในมุมที่สวยมากทุกคน ป๊าด นี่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  โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว นู่น เดี๋ยว สวยมากค่ะทุกคน แต่ดอกเล็กอยู่นะ มาเจอแบบสวยเป็นดงจริงค่ะ แต่ว่า ดอกเล็กมาก แต่ไซส์นี้คือโหทุกคน สวยทุกดอกมันจะเก็บ มันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่เราไม่ต้องเลือกว่าเราจะไม่เก็บ เก็บได้หมดเลยค่ะ มองเห็นขาส้มๆของเขา เมื่อกี้เราเก็บอยู่ ตรงแบบล่างสุดนะคะ นี่ เราเดินขึ้นมาแบบ เรียกว่าอะไรดีคะ ตรง ต้นน้ำค่ะ มาเจอกลุ่มนี้ ตัวแม่มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อุ้ย <laughs> ทุกคนก็จะบอกว่า รีบอีกแล้วล้มอีกแล้ว สวยมากค่ะ นี่ ยาวล้อมต้นไม้ไว้แบบนั้น เดี๋ยวเราดูไปทีละจุดนะคะ ข้างล่างยังดอกเล็กอยู่ตรงนี้ ดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เล็กนะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้แล้ว เป็นสีช้ำๆค่ะ ตัดที่ขายาวๆไปก่อนนะคะ เราอาจจะได้มาอีกรอบดอกเล็กๆเยอะมาก นี่ค่ะหลุมนี้ทุกคนแป๊บเดียว เกือบเต็มตะกร้าแล้ว ไปลุ้นกันต่อจ้า โอ้โห ป๊าด แม่เจ้า เอาละจ้า โอ้ทุกคน ตรงนี้เรียกว่า เจอดงเห็ด ทรัตคันตาแรนค่ะ โอ้มีใครให้เยอะกว่านี้อีกไหม พาชมก่อนนะ นี่ เป็นดอกไม้เลยค่ะป๊าดแม่จ๋า โอ้ย เต็มตะกร้าก็จุดนี้ละจ้า ยังไม่จบนะคะผู้ชม ตามมาตามมา ป๊าด สวยเป็นดอกไม้จริงๆ นี่ เราต้องสำรวจก่อนนะ จะได้วางแผนว่าเราจะ เก็บแบบไหนจากไหนไปไหน โห ดูตรงนี้ค่ะ สวยจัง สวยเป็นดอกไม้เลยอะ ขอคุยกับทุกคนก่อน มีโพสต์หนึ่งเอารูปลงไปโพสต์นะคะ แล้วก็ถามทุกคนว่า ลองทายจากรูปภาพดูซิในฐานะที่เราไม่รู้จักกัน คนหน้าตาแบบนี้เป็นคนแบบไหน มีคนบอกว่าเป็นคนชอบวางแผนมีระเบียบวินัยในชีวิต ขนาดเก็บเห็ด ยังวางแผนเลยจ้าว่าเราจะเดินจากตรงไหนไปตรงไหนดูนะทุกคน เพราะว่าเห็ดมันล้อมเราไว้หมดแล้ว เรียกว่างง เยอะจนงง ไปค่ะ เริ่มเก็บกัน มาฟินกับเห็ดบานเหมือนดอกไม้นะคะตรงนี้ อื้อหือโอ๊ย <chuckles> สวยจริงๆ อยากเก็บแบบลีลาก็อยากนะ สไตล์คนเก็บเห็ดขายนะทุกคน มันจะเผลอทำตามความถนัดของตัวเองมันก็จะชุบๆตัดๆไปเลย เรียกว่าลืมโชว์ให้พี่ๆน้องๆดูเลย จริงๆตรงนี้สวยมาก เอากลุ่มแรกเราเก็บไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกลุ่มที่2ค่ะ มาต่อกลุ่มที่สองกันจ้าทุกคน จุกจุกไปเลยกลุ่มนี้ หุย สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ ว้าว ไปดูกลุ่มนี้ ดอกสวยมากทุกคน ตรงนี้ค่ะแม่ สวยมาก แล้วเราก็จะได้เต็มตะกร้าที่1แล้วนะคะ แต่เต็มตะกร้าแน่นอน เราก็จะจบคลิปไว้ที่ตะกร้าแรกนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากเลยค่ะ ดูให้จบคลิปนะ เราจะตั้งกล้องตรงนี้แล้วเราจะเดินไป คือเราจะ ไม่ได้มาอยู่ที่หน้ากล้องนะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทาง YouTube Facebook คลิปเก็บเห็ดจะออกอากาศเที่ยงตรงและ 3 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ